เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาทำเมนูที่เรียกว่าฟิเดว่านะคะ มันจะเป็นเส้นพาสต้าเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ ทำในกระทะนี้นะคะ ที่เขาใช้ทำปาเอย่านี่ เดี๋ยวหน้าตาออกมา เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูส่วนผสมก่อน อันนี้คือ เป็นส่วนผสมที่แบบ mix เองนะคะ อาจจะไม่ใช่ original ของอาหารสเปน แต่ว่า หญิงชอบกินแบบนี้นะคะ ก็เลยใช้ส่วนผสมตามนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ไม่เยอะแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ ก็จะมีหลักๆก็จะมีเส้น ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรอันนี้ <laughs> เป็นเส้นพาสต้าเล็กๆ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอันที่เราทำเหลือไว้คราวที่แล้ว เราอยากกินมะเขือเทศด้วย ก็เลยจะใช้มะเขือเทศอันนี้นะคะ Tomate frito เป็นน้ำมะเขือเทศ ใช้สำหรับผัดทอดอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ อันนี้นะคะ Aceite de girasol นะคะ ก็คือน้ำมันดอกทานตะวันเอง แล้วก็ไปซุปค่ะ จะเป็นซุปแบบสำเร็จรูปนะคะ Pescado ก็คือเป็นซุปแบบ ซีฟู้ด นี่ จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อย เดี๋ยวจะใช้สำหรับผัด กุ้งนะคะ แล้วก็เราก็ใส่กระเทียมนิดนึง อันนี้เรา ผัดไว้แล้ว เอ้ย เรา หั่นไว้แล้ว แล้วก็เป็นกุ้งแช่แข็ง จริงๆจะใส่เป็นซีฟู้ดก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการผัด กุ้งก่อนเนาะ ก็จะใช้เป็นตะหลิวไม้ๆแบบนี้นะคะ ก็ <laughs> ต้องก้ม เดี๋ยวนะ ก็ผัดกุ้งให้สุกนะคะ ตอนนี้กำลังผัดกุ้งอยู่ แล้วเดี๋ยวจะแยกกันกับเส้น นี่ แบบนี้แบบนี้ พอมันเริ่มร้อนๆแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่กระเทียมลงไป ใส่กระเทียมไปจ้า แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ อาจจะใส่เกลือนิดหน่อย ใช้ไฟแรงนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะมาผัดเส้นกันนะคะ ก็เอากระทะตั้ง กระทะนี้นะ ตั้งบนเตานะคะ แล้วก็ ใส่น้ำมันดอกทานตะวันลงไปจ้า อุ้ยยังไม่ได้เปิดขวดเลย ใส่น้ำมันดอกทานตะวันลงไป นิดหน่อย ให้แบบว่าเส้นมันไม่ติดกระทะ อันนี้ไม่รู้จำผิดหรือเปล่านะ โอเค แล้วก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ แล้วก็ต้องแบบเวลาผัดอ่ะต้องเร็วๆเลยอ่ะอย่าให้มันไหม้นะคะ ต้องคอยคนตลอดเวลา ผัดเร็วๆแบบนี้ ระหว่างที่รอให้เส้นสุกนะคะ เราก็ค่อยๆเติมซุปไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วก็ให้เขาเดือด นี่ เริ่มสุกแล้ว เราทำติดกระทะไปหน่อยอ่ะ <laughs> อันนี้เริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ จริงๆมีแค่นี้เลย ค่อยๆแบบเคี่ยวให้น้ำมันแบบแห้งๆนิดนึง ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่นะคะ คือทำง่ายมาก แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน ทำง่ายใช้เวลาไม่นานนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวตอนใกล้ๆเสร็จนะ จะให้ดูหน้าตานะคะ ตอนนี้เส้นใกล้ได้ที่แล้ว เราว่าแห้งอีกสักนิดนึงเราก็จะปิดไฟ ปิดไฟแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาผ้าคลุมไว้ให้แบบเหมือนจะให้เส้นเขาแบบงอนตัวนะ อันนี้แฟนหญิงเขาสอนมา นี่นี่นี่เต็มกระทะเลย พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ เอาออกมา ขยับไปทางนี้ ไม่ให้มันโดนความร้อนแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาผ้าสะอาดนะคะ คลุมไว้ ปึ๊บ เอาผ้าสะอาดคลุมไว้นะคะ ให้เหมือนความร้อนมันอบอยู่ข้างในนะ ประมาณสัก5 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะคะ เส้นฟิเดว่าของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วมันจะเป็นแบบ พอมันโดนความร้อนอบข้างในมันจะเป็นเส้นโค้งๆอย่างเงี้ย เหมือนขนตาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่กุ้ง วางลงไปนะคะ ตกแต่งข้างบน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ กุ้งที่เราผัดไว้นะคะ ก็วางลงไปเลย ตามใจชอบ ก็วางให้สวยงามนะคะ ยังไงก็ได้ ให้มันทั่วๆ ถ้าใครชอบเนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ ใส่ลงไปได้เช่นเดียวกัน แล้วก็พวกกระเทียม เย้ เรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินไหม เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟบนโต๊ะ อุ๊ย <laughs> เดี๋ยวเอาไปเสิร์ฟบนโต๊ะเลยดีกว่า ปิดไฟก่อน เดี๋ยวไปดูบนโต๊ะอาหารกันนะจ๊ะ นี่นะคะ เราก็จัดโต๊ะไว้เรียบร้อยแล้ว มีฟิเดว่านะคะ อายโยลี่ แล้วก็คนสเปนเขาจะใช้ส้อมทานข้าวกัน จัดโต๊ะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปกินกัน นี่ให้ดูเส้น ว้าว น่ากินมาก และทำง่ายมากนะคะ กินแบบนี้นะจ๊ะ ตักจากกระทะไป แล้วก็ เอาไปใส่จาน <coughs> หิว
Hill, hill.
นี
Poco supply.
่ คุณชายค่ะ เพิ่งตื่น
ชอบมากชอบมาก
แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ อายโยลี่กินยังไงฮะ
Bueno, normally homemade, eh?
อือฮึ เราสามารถทำเองได้ แต่ว่าขี้เกียจก็เลยซื้อมา You can show how to eat. ก็ตักซอสแบบนี้เลย แล้วก็ผสม
No, no, hombre, no.
<laughs> ผสมลงไปค่ะ mix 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 ให้เข้ากัน
Claro, a little bit.
แบบนี้
And you mix. You see, a little bit more, little bit more.
Ya está. You have aioli and fideuá.
ใช่ แล้วก็กินได้ ก็หวังว่าคงจะชอบกันนะคะ อาหารสเปน ที่เรียกว่า ฟิเดว่านะคะ อาจจะไม่ใช่ original 100% เพราะว่าหญิง adapt จาก เรียกว่าอะไร เครื่องปรุงที่เรามีนะคะ ส่วนผสมที่เรามีแล้วเราก็ทำเป็นอันนี้ขึ้นมานะ ก็ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็ Subscribe ได้นะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย